นี่นะครับอยู่ประมาณนี้
บอกว่าอะไรนะ
ก็ดูเอานะครับก็จับคู่ใครฝันอะไรก็จับคู่ไป
ผมฝันเขาบอกว่ามีแต่แบงค์20ใส่บาตร
ก็ได้เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้
กราบพระสามครั้งถวายตังค์ให้มีแต่แบงค์ 20
คือผมก็กลัวศูนย์มาตามความรู้สึกเดิมๆนี่ว่า ทีนี้ถามว่า <coughs> ประเด็นที่เราจะไปเจาะมีไหมมีจะเจาะผมพยายามเจาะแล้วก็ เท่าที่ได้ก็จุดแรกที่เราเจาะกันไปแล้วเนาะโชว์คลิปแรก คือหลักสิบจะมาทอดเป็นเซตการหานะครับ นี่มาถึงครั้งปีที่แล้วมันออกอะไรนะ ปีก่อนนู้นออก824มาปีที่แล้วไปออก403คือประเด็นอยู่ตรงนี้ล่ะถามว่าเลขจะสวนลงล่างขึ้นบนคือผมพยายามกันให้หมดแล้ว ก็ตำแหน่งนี้คือผมจะเน้นไว้ประมาณ4หลักสิบ หรือไม่ก็2ก็3แต่ถ้าว่าหลบมา6ได้ไม่ได้ ทุกอย่างคือเราจะวางสนุกวางกันไปหมดแล้วว่าความเป็นไปได้คือเป็นไปได้หมดแต่ทีนี้อยากให้ FC จับเองเพราะว่าผมก็ ยากอยู่เมื่อนี้ถือว่ายากแต่ว่าก็พยายามชี้แนวทาง แล้วก็มาดูจุดนี้แล้วเนาะอันนี้คือจุดหนึ่งแล้ว912ใช่ไหม
ใช่ใช่
307ทีนี้เราไปหาตัวแทรกที่เขาซ่อนรูป ในรางวัลที่หนึ่ง
ตัวแทรก
คือรางวัลที่หนึ่งที่มันมี6ตัว
ไม่ได้พูดถึงหลักแสน
ไม่พูดหลักแสนนะลักษณะคือตัวเลขรางวัลที่หนึ่งเขาซ่อนไว้ใช่ไหม
เขาอ๋อ
ครับ
เขาซ่อนไว้ในตำแหน่งที่พอดีบังเอิญมันมาเจอตรงที่เราวางสนุกไว้แล้ว
อืม
นะครับโอ้ มา
แล้ว
อันนี้คือย้อนหลัง20ปีนะ1120ใครจะแคปไปเป็นสถิติก็ได้
ตรง
ไว้ใช้
เคยเห็นบ่
กลาง
ประโยชน์
เลขยาวเป็นกระดาษ
คือเยอะก็จริงนะแต่เป็นข้อมูลแน่นนะแน่นแน่น
แน่นนะ
ทีนี้ผมจะเอาสอดสั้นๆนะ
จัดไป
คือเอาแค่สักกี่ปี1 2 3 4 ปีนะ
ฉายเลยค่ะ FC
เอาแค่4ปีนะครับเอาแค่1ตัวนี้คือ4ปีที่แล้ว ตัวนี้น่าจะออก16
นันทวันนะเนี่ยช่องละ
พอมาตัวนี้น่าจะออก
เอาละครับ
15 พอเข้าตรงนี้เข้า24พอเข้าตัวนี้เข้า03คือ403เลยทีนี้ เรามาแยกแยะว่า ตามจริงมันมีอยู่4ตัวที่เป็นเป้าเลยแต่ถามว่าย้อนหลังได้ไหมได้เป็นไปได้หมดหวยอ่ะ
ครับ
คืออ้อมศูนย์นี่คือได้แต่ทีนี้ ลักษณะการเดินของหวยนี่เบื้องต้นเราต้องดึงไปข้างบนน่ะ เบื้องต้นคือ4นี่เน้นมากแล้วล่ะ เบื้องต้นนะเป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป A เลย เลข4 แล้วก็ทีนี้มันจะมีมุกแปลกมาเนี่ยนี่ก็อธิบายนะก็เอาแจงให้ตัวเลขเห็นก่อน
ครับ
คือถ้าชอบ4ก็รูด
เลขรอง
ไปหาซื้อเลยจากลอตเตอรี่อ่ะ แต่ถ้าชอบตัวรองก็น่าจะเป็น
ครับ
อืม
2ถ้าเป็นตัวรองมานี้แต่ก็จะมีตัวรองอีกตัวหนึ่งคือเลข6เพราะมันอยู่ใกล้กันเหมือนกันก็
ครับ
แคปไว้อยู่นี่จะประมาณนี้นะ
ใช่
6อีกที่หนึ่งนี่
โอ้
คือเซตรูปเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มเดียวกันหมดแล้วก็จะมี6อีกตัวหนึ่งที่มาแทรก6นี่จะอยู่อันดับ4แต่ถ้ามาก็มาได้เหมือนกัน
ทำ
ผมจะอธิบายเป็นจุดนะนี่คือจุดโฟกัสที่ต้องมองนะครับ1 2
อะไรนะลุงป๋อง
3 0 7สไตล์การเจาะอีกแบบหนึ่งที่เราเพิ่งนำเสนองวดที่แล้ว
โอ้เราเพิ่งเปิดมุกนะเนี่ย เพิ่งคีโมมุกใหม่นะท่านผู้ชมฟังดีๆนะ
มีมุกใหม่นะครับเราจะมีแบบใหม่มา ก็ FC ที่ญี่ปุ่นก็ท้วงมากับผมอ้าวผมก็ลืมเลยเนี่ยพอดีจังหวะผมไปมองเอ้าเข้าตากรรมการแล้ว
อ๋อ โอเคครับ
ทีนี้ก็เลย ไอ้ทีนี้ผมไปนั่งคิด มันก็จุดนี้ก็น่าสนอยู่ทีนี้มันจะเชื่อมโยงกับทุกหลังที่เราเสนอเลย
ครับ
ทีนี้การซ่อนของรางวัลที่หนึ่ง คือไม่รู้เป็นไงมันบังเอิญหรือยังไงก็สังเกตดูง่ายๆอ่ะ
ชึบ มาแล้ว
9 1 2 3 0 7ใช่ไหม
3
โอ้
ทำไมเป็นลูกทะแยง
อ๋อ
ก็รับมุกกันอยู่แถวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันเห็นไหม
ตายแล้วตายแล้้
โอ
นี่อะไรนี่เห็นไหม
ว ไม่รู้
แปลกไหม
ดูเอา ไม่รู้
มามุกใหม่อีก
ไม่รู้ดูเอานะ
นะรางวัลที่หนึ่งนะ9 1 2 3 0 7แทรกอยู่นี้ต่อไปก็บริเวณนี้ก็อีกเป้าหนึ่งก็ใกล้ๆกันนะที่เราวางเป้าอ่ะ มันแปลกไหม ทั้งที่ไม่น่าจะมาเรียงนะรางวัลที่หนึ่งมันไม่น่าจะมาเรียงอยู่อย่างนี้
อืม
ก็เป็นจุดสังเกตต่อตัวต่อไปก็น่าจะโอ้โหอะไรนี่
หนึ่ง
อะไรนี่โอ้
ไม่รู้ดูเอา
ดูเอาชัดหรือเปล่าไม่ชัดเอาสีมาแต้มอีกหรือเปล่า
ดูเอา ไม่นะ
<laughs>
นะ
อืม
ก็เราให้ความรู้นะครับ
เป็นแนวทาง
ก็ไม่รู้จะว่ายังไงทุกอย่างเราคือให้ฟรีไม่ต้องเอาอะไรมาแลก
ใช่ครับ
เป็นแนวทาง
อย่างที่เราเจาะค้นนะ
อ๋อที่เราคิดกันมาแต่ผมคิดไม่ทันลุงละ
<laughs> เอาชัดไหมเนาะ
อันนี้เป็นมุกใหม่นะแห่งสวัสดิ์วัฒน์
เห็นชัดนะ
64
รางวัลที่หนึ่งออก9 1 2 3 0 7นะครับนี่นะทะแยงไปเลยนะครับ
เอาละครับ ไล่เอาเด้อไล่เอาเด้อ
ระวังแถวนี้อาจจะมีผลพ่วงกับเลขล่างหรือเลขบนไม่รู้
เอา
คือมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะครับคือหวยของเราอาจตัวนี้อาจจะออกบนนี้อาจจะออกล่างก็ได้แล้วแต่นะ
โอ้ยแม่เจ้าจอด
เห็นหรือยังคะ
ชัดเจนนะครับนี่คือ
โอเคนะเนี่ยมี9มี1มี 2มี 3มี0 มี7
อันนี้ทุกอย่างคือมันเป็นแนวทางนะ
เป็นบันไดลง
ครับ
แม่นไม่แม่นคือไม่รู้นะผมก็เจาะเท่าที่ความรู้ผมพอจะมีก็ประมาณนี้
มานะคะ แล้วบันไดต่อไปมันจะเป็นเลขอะไรดูนะคะ โอ
นะครับตรงนี้ก็
้
ทางไหนก็แล้วแต่
คือหลุดจาก307เป็นแนวทะแยงไปแล้วอ่ะ เนี่ยอธิบายนะชัดๆนะ
เห็นไหม อ่า
912
อ่า
307 ปั๊บหลุดจาก
07
สี่เดี๋ยวจะแต้มสีให้ชัดก่อนเดี๋ยวจะงงอยู่
โอ้ใช่มองไม่ชัดใช่ไหมคะ
307
รู้สึกว่าหลายๆท่านสงสัยกับบันไดตัวนี้
คือมัน
มุกใหม่
มามัน
อ๋อ
ความคิดร้อยเล่มเกวียนนะต้องเอาใส่เข้าไปสำหรับหวยอะ
ใช่ครับ
มันต้องไม่ได้คิดทางเดียวนะ
บันไดนี้ไม่ได้บอกบ่อยๆนะ
ครั้งแรก
<laughs> ปกติผมก็คิดมานานแต่ผมไม่เคยเผยหรอกแต่จน <laughs> อันนี้น่าจะครั้งที่สองนะ
ครั้งที่สอง
เยีย
บันไดอ่ะ
มันเป็นเขาเรียกมุกใหม่เอารางวัลที่1 6ตัว
ใช่ครับ
ที่สอดไส้อยู่ในการออกฉลากแล้วก็ลองมาจับทะแยง
มาไล่มาเลยนะครับ
912อะไรนะ
307
307
307อาจจะเชื่อมโยงเป็นเลข3ตัวอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับแถวๆนี้ นี่ผมก็บอกแนวทางประมาณนี้อาจจะเป็นบอกไปเลยมั้ง
ดูเอานะ
บอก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 เลย
บอกเลยอ่ะลุงป๋องฟันธง
ยัง
100
อืม
101หรือ902 920ก็ได้อยู่บริเวณใกล้อ้อมๆแม่มๆแถวนี้ล่ะ
อ๋อจับทะแยงเอา
คือเบื้องต้นเราก็ไปดูแปรปกแล้วก็มาจับใส่เอาถ้าเกิดคือแปรปกมันจะมีการกุศลด้วยที่มันชูลงเลขศูนย์มีเปอร์เซ็นต์มาอีก คือผมห่วงตัวนี้เลขศูนย์ก็เลย นี่แนวคิดหนึ่งนะนี่
ครับ
มีแนวคิดที่หนึ่งแล้วแนวคิดที่สองรวมกันอยู่ตรงนี้ บังเอิญนะ ทำไมรางวัลที่หนึ่งของงวดที่แล้วทำไมถึงมันโดนแนวที่เราคิดตรงนี้พอดี
ครับ
แปลกนะ
แปลก
แล้วปกติถ้าเลขมันเข้าขอบแบบนี้ ตามปกติมันไม่ค่อยพลาดหรอกนะ <laughs> ชี้จุดนี้ถ้าศูนย์มาก็ไม่พลาดถ้าเบิ้ลมาก็อยู่ตรงนี้ละ
ครับ
6ตัวแทรกอยู่นะมันเป็น
เออขาวขึ้น
ครับผมโอ้น่ารักขึ้น
นะ
น่ารักขึ้น
ทีนี้
หล่อ
ตั้งขึ้นอย่างนี้นี่พอดีเลย
ทีนี้ก็
โม่นี่
อะไรนะตอนนี้เอากรอบเนาะกรอบ
ครับ
ก็จะเป็นแนวเดียวกันผมจะตัดช่วงสั้นเพราะว่าปีที่งวดที่แล้วผมก็ดูอยู่ก็ น่าจะมี
ลุงป๋องไม่ได้ขยายออกมาใช่ไหมงวดนี้
ไม่ได้ขยายยังไม่มีเวลาเลยมัวแต่วุ่นๆอยู่เลยก็จะเป็น
โอเค เอาละครับ นี่
เอาไปก่อนเนาะ
ท่านได้ดูคัมภีร์โดยตรงเลยนะ
ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า
คัมภีร์เทวดา
เห็น
เอาไฟส่องอีก
เออ
ชัดไหม
ชัดตรงนี้บ่ลุงป๋อง
คือเบื้องต้นเอาบอกไปเลยนะไม่จะไม่อมคอมเดี๋ยวแป๊บเดียว หลักหน่วยนะ
ไม่ชัดไหม
โอ้เดี๋ยวมองอีกรอบเดี๋ยวค่อยๆอธิบายแป๊บเดียว
หลักหน่วยเลยเหรอ
เดี๋ยวขอดูให้ชัดเจนก่อนเดี๋ยวจะพูดผิด นี่3นะ3คือออก03
ครับ
ทีนี้จาก3ก็ไปเป็นอะไรว่าตาลายมองกลับ พอ3ไป3ไปแล้วไปเป็น8 8ก็ออก
เห็นไหม
28นะตัวนี้28นี่ไปเป็น5ก็ออก95นี่ เป็น0ก็ออก07 คือเลขยังไงก็ ถ้าเป็น7มันจะไปได้หลายตัวคือมานี้เป็น07คือตัวนี้ นี่ถ้าเลขมันลงล่างก็อยู่น่าจะอยู่ในกรอบนี้ นะครับก็ไม่เกิน ถ้าอยู่ตรงนี้น่าจะเป็น
ป้า คือชัด
มีส่วนเป็นเบิ้ลเยอะนะ เบิ้ลก็มีแค่3ตัวน่าจะประมาณ66 77 33ประมาณนี้เอง นอกนั้นแล้วก็จัดการไปตามระบบใครจะคิดยังไง
แล้วกรอบบนล่ะครับ
ก็บนนี้ก็คือน่าจะไปหลุดกับกลุ่มเป้าที่เราวางไว้แล้วก็น่าจะมี
มีสองกรอบ
อืม ครับ
มันจะมีอาจจะมีเลข 4ใน4อะไรก็ว่าไปนะครับอยู่ใน
มีบันไดตัวหนึ่ง
แล้วแต่ชอบนะจ๊ะ
นี้ นี่ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ดึงออกมานะ
ผมไม่ได้ดึงออกมาแต่ว่าก็อยู่ในพื้นฐานตัวเดิม
อืม ครับผมแคปได้แคปครับ
แคปเลยจ้า
แต่ถ้าเข้าถ้าศูนย์มาหลักหน่วยเราก็จับอ้อมๆแมบๆแถวนี้แหละ
อ๋ออ้อมอ้อมแอมแอม
อ๋อ อ๋อ
คือละศูนย์มาหลักหน่วยเราก็จับอ้อมอยู่แถวนี้แหละก็
อ๋อ
กรณีศูนย์แทรกนะ
ครับ
ถ้าไม่แทรกก็น่าจะอยู่กรอบนี้กับกรอบนี้ ที่ผมเดาไว้นะจะถูกไม่ถูกคือไม่รู้นะเรานำ
ไฮไลท์
<coughs> โอ้อายแล้ว
หายแล้ว
กินน้ำก่อนไหมครับ
จะใจเย็นๆ คอยทั้งนี้ก่อน
เนี่ยฮะ เจาะยังไงจังลุงป๋องกินน้ำยังเจาะเลย
นะครับ กรอบนี้กรอบหน้าตื้นหวยออกไม่กี่งวดเอง
กรอบหน้าตื้น
เขาเรียกว่ากรอบหน้าตื้นที่ อะไรเนาะที่แบบ นี่นะชัดๆนะ
เอาอย่างนั้นเลย
กรอบที่สาม
คืองวดนี้น่าจะออก994นะครับงวดตัวเลข4ตัวนี้คือเราจะดูหลักหน่วยนะ4ตัวนี้คือออก994ออกตรงไหน
ครับ
ทำไมไม่ชัดเนาะ
ป๊าดชัดแท้
เดี๋ยวชัดอีกสักหน่อยนะ
บ่ชัดบ่ชัดบ่ชัดเอาให้มันชัด
บ่ซ้ำลูกบู
อธิบายไม่เห็น เดี๋ยวให้ชัดๆเพราะว่า
ต้องเอาชัด
มันถอดจากโดยตรงไม่ได้แกะออกมา แป๊บเดียวนะจ๊ะก็เอาไปเป็นความรู้นะจ๊ะ ก็เท่าที่ทำได้นะครับก็ นะครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะ นะครับนี่คือในเราชี้ตรงไหนเรางงแล้วไปมา
นั่นไง
ข้างล่าง
อธิบายไปมางง เอาเนี่ย4ตัวนี้เนี่ยจะเป็น994สังเกตดูดีก็
โอ้ข้างบนเก้าเยอะ
นี่994ตรงนี้ นี่พอเข้าเลข3เขาจะไม่โชว์นะว่าจะเป็นอะไรแต่ว่า3มา แต่พอเข้า8นี่เป็น28นะออก628เนี่ย แต่พอเข้า5นี่ก็เป็น95เห็นไหม พอเข้า7เห็นไหม07มาเลยเห็นไหมนี่
ๆอืม
ทีนี้ถามว่าคาบเส้นแบบนี้มีสิทธิ์มี3ตัวนะ ถ้าไม่3ตัวก็ลงล่างกรอบนี้นะ โอ้ถ้าออก100หรือ001 210 010นี่ก็ถือว่าปราบเซียนทุกสำนักเลยนะ นี่คือแนวทางตัวนี้น่าจะชัดเจนถ้าลงล่างก็ไม่ง่ายๆเลขไม่กี่ตัวเองมี1มี2มี0 ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับในกรอบนี้รู้สึกว่าผมจะทิ้งไม่ได้
บุคคลนะ
ชอบส่วนบุคคลชอบ10ตัวเดียวเลยชอบโดดๆเลย10ตัวเดียว
โดดๆแค่นั้นเองนะ
นะเพราะว่า น่าจะสื่อนำโชคนะเพราะว่าเราก็นั่งคิดไปแล้ว อะไรที่มาใหม่ๆจะมีโชคแต่ตอนนี้ก็มาพร้อมกับเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะ
ไม่ถือว่าเคราะห์นะ
ไม่มันเขาจะมาก่อนนะเคราะห์เล็กๆน้อยๆมาก่อน
ถูกค่ะ
มาแล้วเขาจะดันโชคเรา
เราก็จะมีโชค
แล้วก็จะมีโชคทุกคน
ทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้
ทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้ก็อาจจะมี ผจญอะไรที่หน่อยเหมือนพระพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้ก็อยู่ประมาณนี้